ทุกท่านวันนี้จะมาร่วมใน พิธี อะไรดีล่ะ เป็นพิธีที่มาร่วมทำบุญกันนะครับวันนี้ร่วมทำบุญมอบอาอาหารนะครับ เลี้ยงอาหารกับคุณยายทุกๆท่านนะครับยินดีมากๆที่ทุกท่านได้ร่วมบุญในวันนี้แล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเด็กทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวร่วมทำบุญกันแล้วกันนะครับพูดอะไรหน่อยได้ไหมลูกเอาให้ทางฝ่ายเจ้าสาวก่อนแล้วกัน เอาไม่ใช่เหรอขอโทษค่ะ เพื่อนสาว
เหรอ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ อะไร ดีใจค่ะวันนี้ก็หลายคนก็อาจจะในใครมาจากต่างจังหวัดบ้างอะคะ โห มาจากเหมารถตู้มาเหรอคะโคราชบ้างอะไรอย่างนี้อืมมาไกลอ่ะ หาดใหญ่ อุบล นี่เมิร์ด ศรีสะเกษกมา ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีต้อนอะไรอะไรโกลกอยู่ไหนเหรอ อ๋อโอเคค่ะเห็นไหมลืมเลยจะพูดอะไร ดีใจนะคะวันนี้ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในงานครบรอบบ้าน BN นะคะโอเคค่ะ
ครับผม เอ๊ ทำไมบางคนมีมีป้ายชื่ออยู่ฮะ เอ้าแล้วทำไมบางคนไม่ใส่อ่ะ อ๋อรู้จักอยู่แล้วอ๋อโอเคก็สำหรับไปนะครับผมก็ดีใจมากนะครับวันนี้ทุกคนมากันเยอะมากนะครับผมหนึ่งปีมีหนหนึ่งนะฮะ <laughs> มาร่วมกันทำบุญกันครับผมถือว่า หน้าตาเนี่ยผ่องใสแน่นอนกลับบ้านไปนะฮะเออ ฟินอะไรนะ เออก็เป็นโอกาสดีนะครับผมหนึ่งปีนะฮะฉลองครบรอบบ้าน BN ใช่ไหมก็มาทำบุญกันนะถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับผมมอบมอบโอกาสมอบอ่าประโยชน์ให้สังคมให้กับ ผู้ชรานะฮะได้อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขในบ้านหลังนี้ อะไรนะ
วันนี้ไม่ต้องพักที่นี่นะคะกลับบ้านด้วยนะคะ
พูดชราแล้วบอกฉันทำไม
เอาแล้ว โอเคครับผมก็ขอให้วันนี้มีแต่ความสุขตลอดนะครับ นะฮะ
สำหรับสินสอดในวันนี้ โอเคครับขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีผู้ชราทุกท่าน ไม่ขอยึดไมค์ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่น้อง BN วันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปี กับการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เรามีเจ้าบ้านมาด้วย แต่ก่อนที่เราจะมีเจ้าบ้านเนี่ยเรามีที่มาที่ไปเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยความรวบรัดนะคะ ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ เราต้องเจอเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้าน BN ที่เป็นเสาหลักของบ้านเราเนี่ย มากล่าวอะไรนิดนึงนะคะ เสาหลักของบ้านเรา วันนี้เชิญตัวแทนก็คือ คุณป้าต้อยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณป้าต้อยอยู่ที่ไหนเออคุณคุณป้าตุ่ม คุณป้าตุ่มกับคุณป้าต้อยค่ะทั้งคู่เลยนะคะ เชิญค่ะ มากล่าวนิดนึงนะคะสักเล็กสักน้อยค่ะเชิญค่ะป้าต้อยค่ะ
ถ้าอูจะถือไม้แบบนั้นนะ
เอ่อก็ขอบพระคุณมากนะคะที่เห็นป้าตุ่มคนนี้เป็นเสาหลักหนึ่งเสา ก็ก็ด้วยวัยใกล้หกสิบก็เป็นเสาได้แล้วล่ะค่ะนะคะก็ดีใจมากๆนะคะวันนี้ที่ สมาชิกทั้งหมดเนี่ย จากที่มีปุ๋ยบอกแล้วว่าวันนี้คือวันรวมเลือด BN ขอเสียงเลือด BN หน่อยค่ะ นะคะทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้คือเลือด BN ส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนหนึ่งเท่านั้นสังเกตดูว่าเวลาลูกๆเราไปไหน เลือด BN ที่เป็นรากฝอย จะแตกแขนงกันทุกที่ เรามักจะได้ภาพ ภาพที่เป็นปาปารัสซี่ นะคะ พวกเราไม่อยู่เฉยๆ เดี๋ยวเราได้ภาพเอง เพราะว่า BN เรามีทุกที่ แล้วก็ทุกวัยด้วยอย่างวันนี้เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็อยากจะบอกเด็กๆว่าวัยแปดสิบขึ้นไปก็เป็นเลือด BN ของหนู แล้วก็ เลือด BN นี้จะไม่มีจางนะคะ จะยิ่งเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นพร้อมกับจำนวนคนที่มากขึ้นค่ะ แล้วยิ่งถ้าเห็น BN ทั้งหมดเห็นการเจริญเติบโตของหนูทั้งคู่ที่พวกเรารักหนูอย่างที่หนูเป็นกันตั้งแต่แรกตั้งแต่อยู่ในบ้านเล็กอย่าคิดว่าเรามองไม่เห็นนะคะ เรามองเห็นตั้งแต่บ้านหลังเล็ก เรามองเห็นว่าถ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงไหนเรามักจะเห็นเด็กผู้ชายนั่ง เราจะเห็นเด็กผู้ชายหน้ากลมๆ ตอนนั้นเราไม่เห็นตัวจริง เอ๊ะทำไมเด็กหน้าแป้นๆผู้ชายคนนี้ ตั้งอยู่ใกล้กับเด็กผู้หญิงคนนี้ตอนแรกเรามองไม่ออกแต่มันซ้ำเข้าซ้ำเข้าซ้ำเข้า จนมี พาเต้นอ่ะเออทำไมเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาพยักหน้าปุ๊บไอ้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นอ่ะ ไม่ได้กวักมือเรียกเลยไม่ได้กวักมือเรียกแค่เขามองตาแล้วพยักหน้าเรายังเอ๊ะเอาเด็กผู้หญิงนั้นรู้ได้ยังไงว่าเด็กผู้ชายเรียก เออนะนี่คือความผูกพันที่เป็น BN อยู่ทุกวันนี้เรารักหนูสองคนเรารักหนูสองคนเพราะหนูสองคนเป็นแบบนี้แล้วเราคิดว่าหนูก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปไม่ทราบว่าลูกชายจำได้ไหมคำพูดที่บอกว่าแปดปีป้าก็จะรอลูก แต่ว่า มานะวันนี้มันหายไปแล้วปีหนึ่ง มันเหลืออีกเจ็ดปีแต่คนนี้เจ็ดปีเนี่ยระยะเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วมันถูกพัฒนาแล้วก็ถูกตัดรอนด้วยอะไรหลายๆอย่าง มันจะไม่เหลือเจ็ดปีแล้ว ถ้าเจ็ดปีนี่คือตัวนี้แต่เราเลือกคนนี้เราเหลือห้าปีค่ะ แล้วรู้ไหมห้าปีคืออะไร ไม่รู้ล่ะพวกเรารักหนูแบบที่หนูเป็นเราจะไม่บังคับอะไรทั้งนั้นเรารู้ เรารู้ธรรมชาติที่เป็นไปเพราะว่าป้าเองป้าเองหลายๆป้า มาจาก มาจากการเป็นเพื่อน มาจากการเป็นเพื่อน แล้วก็ติดสอยห้อยตามห้อยตามห้อยตามกันไป นะคะฝากว่าให้ความรู้สึกคงไว้หนูไม่ต้องกังวลเพราะที่มาทั้งหมดเนี้ยรักหนูแบบที่หนูสองคนเป็นต่อกันนะคะ จำตรงนี้ไว้นะลูกนะ ไม่ต้องกังวลใดๆไม่ว่าจะเป็นทวิตผีอินสตาแกรมผีอะไรผีผี ไม่ต้องห่วงนั่นคือส่วนน้อยนิดเดียวนะคะส่วนน้อยนิดเดียวเท่านั้นแต่ BN ทั้งหมดรักอย่างที่หนูเป็นแล้วก็บ้านของเราหลังนี้จะยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วก็แข็งแรงด้วยวัยของเนี้ยหกสิบเนี้ย ห้าสิบขึ้นไปหกสิบขึ้นไปเนี่ยมันบึ้ก นะคะ วัยรุ่นเราไม่ว่าวัยรุ่นนี่ก็มีความรักที่รุนแรงแต่พวกป้าเนี่ยแรงกว่าค่ะ นะคะก็แค่นี้ค่ะให้ป้าต้อยแล้วค่ะเพราะว่า ขอค่าจ้างพูดนะคะ
ขอบคุณสำหรับป้าต้อยแล้วก็ป้าตุ่มด้วยนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ป้าตุ่มเบอร์อะไรคะป้าตุ่มเบอร์อะไร โอเค หนูจะได้กาถูกนะคะ ยิ่งกว่าหาเสียงเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะได้เวลาที่เราจะต้องอ่าต้องบอกว่ามีส่วนร่วมกันวันนี้เรามาทำบุญจุดประสงค์คือเดี๋ยวเราจะไป ไปดูแลคุณยายนะคะคุณยายต้องการความรักเดี๋ยววันนี้เราแบ่งความรักจาก Brightness ไปให้คุณยายกันนะคะเชิญด้านหลังเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาตรงนี้กันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ